สวัสดีครับ ครับนี่ก็ลุงหว่างก็จะมาพา FC มาดู ไม้ตะเคียนนะครับ ก็มีคนเสี่ยงโชคกันอยู่นะครับ ก็ดูไม้ตะเคียนกันเลยนะครับ FC นี่นะครับ ไม้ตะเคียนนะครับ อันนี้ก็ไม้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ FC นี่ก็มี หนึ่งต้นนะครับ หนึ่งต้น สอง สาม สี่นะครับ FC ครับนี่ก็ดูเลยนะครับ ก็ เขาเรียกว่าไม้ตะเคียนทองนะครับ FC ก็อยู่ที่เต่างอยนะครับ ก็ลุงหว่างมา ทำคลิปนะครับ FC ทำคลิปที่ พญาเต่างอยนะครับ แต่ว่าพญาเต่างอยอยู่ตรงโน้นนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะพา FC ไปดู กันนะครับ แต่ว่าดูอันนี้รอบๆไปก่อนนะครับ FC ครับแล้วก็มีเต่าอยู่นะครับ FC ตรงนี้นะครับ ก็จะมีเต่านะครับ ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ FC เดี๋ยวลุงหว่างก็จะพามาดูนะครับโน่นนะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็เต่านะครับ FC นี่ เต่าเป็นๆจริงๆเลยนะครับ FC แล้วก็นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ FC ดูเลยนะครับ นี่ ไม่ใช่เต่าปลอมนะครับ FC เต่าตัวจริงนะ เต่าตัวจริงๆนะครับ FC เขาจึงว่าเรียกว่าพญาเต่างอยนะครับ FC อยู่ที่นี่เป็นร้อยนะครับ FC โน่นนะครับนั่นก็ใช่นะครับ FC เต่าเป็นร้อยนะครับ FC นี่นะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ก็ลุงหว่างก็มาเที่ยวนะครับ มาเที่ยวมาชม ที่พญาเต่างอยนะครับ โน่น เขาเรียกว่าพญาเต่างอยนะครับ FC ครับแล้วก็องค์ปู่นะครับ อยู่ตรงโน้นนะครับ สาธุนะครับ อันนี้ก็ ลุงหว่างต้องขออนุญาตนะครับ องค์ปู่นะครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปด้วยนะครับ FC นะครับ องค์ปู่นะครับ ก็ลุงหว่างก็ ขออนุญาตจากองค์ปู่จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ก็ขอถ่ายทำคลิปนะครับ ลูกมันก็มีนะครับ FC นู่นนะครับ เห็นแต่หัวนะ <laughs> เห็นแต่หัวนะครับ ตัวน้อยๆนะครับ เดี๋ยวลุงหว่าง ถ่ายให้ดูนะครับ FC นั่นละนั่นละนั่นละ หัวเต่านะครับ FC นี่เต่าตัวจริงๆนะครับ FC นี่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  นี่นี่เอาแล้วขยับแล้วครับ FC เอาจะกินกล้อง <laughs> ขยับแล้วครับ FC โอ้เอาแล้วเอาแล้วไปแล้วนะครับ ไปแล้ว นะครับ นี่เต่าตัวจริงๆเป็นๆนะครับ FC ระหว่างก็จะพามาดูรอบๆตรงนี้นะครับ FC ระหว่างก็จะพามาดูครับแล้วก็สถาน ที่นะครับก็เป็นตลาดนะครับ FC ระหว่างจะถ่ายให้ดูเลย นี่อันนี้ก็รูปปั้นนะครับ FC รูปปั้น ระหว่างถ่ายให้ดู โน่นนะครับโน่น โน่นนะครับ FC เต่าทั้งนั้นนะครับ เต่าตัวจริงนะครับ FC ไม่ใช่ตัวปลอมนะครับ เต่าตัวจริงๆนะครับ นี่ก็กั้นไว้อยู่นะครับ ครับนี่ก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ เขาเรียกว่า อะไรเนาะเขาเรียกว่าที่เลี้ยงเต่านะครับ ก็อาจจะเป็นสวนสัตว์นะครับอันนี้ก็สวนสัตว์สวนสัตว์เล็กๆนะครับเป็นสวนสัตว์เต่านะครับ อันนี้อยู่ที่นี่นะครับเต่าอย่างเดียวนะครับ FC เต่าอย่างเดียว นะครับเป็นร้อยนะครับ FC เป็นร้อย200นะ นะครับ เดี๋ยวระหว่างก็จะไปพาไปดูเต่า เพราะว่าตรงนี้นะครับมันยังไง ครับนี่ก็เป็นที่ ศาลเจ้าปู่นะครับ ตาอะไรเนาะตากุดนาแซงนะครับ นี่ก็ นาแซง เดี๋ยวลุงหว่างพาเลาะๆดูก่อนนะครับ FC เลาะๆดูให้ทั่วก่อนนะครับ ครับนี่ก็เขาก็เอาผักนะครับนี่นะครับอยู่ข้างบนนี้นะครับเป็น อยู่ที่นี่ก็เป็นร้อยเลยนะครับ FC นี่นะครับ เต่านะครับ โน่น ดำแล้วก็ดำน้ำแล้ว ก็ดำน้ำแล้วครับ FC นู่น มุดน้ำแล้วนะครับลุงหว่างเรียกว่ากระดำน้ำมุดน้ำนะครับ นะครับเต่าทั้งหมดเลยนะครับอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ เขาจึงเรียกว่าพญาเต่างอยนะครับแต่ว่าพญาเต่างอยจริงๆนะครับก็อยู่ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะพาไปดูอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ FC เดี๋ยวลุงหว่างก็จะพามาดู ครับตรงนี้ก็ลุงหว่างก็ได้มา2ครั้งนะครับก็ มาเสี่ยงโชคกันนะครับก็ปะแป้งกันนะครับ นี่แต่ว่า ลุงหว่างเห็นตอนนั้นถูกตัวเดียว <laughs> ลุงหว่างเห็น2ตัวถูกตัวเดียว ครับ แล้วก็การเสี่ยงโชคกันนะครับ FC ลุงหว่างก็จะพาไปดูเลยนะครับ FC ครับแล้วก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับแล้วก็เป็นอะไรเนาะเป็นสระนะครับ FC อันนี้ก็สระเลี้ยงปลานะครับ เดี๋ยวลุงหว่างถ่ายก่อนนะครับ อันนี้ก็ห้ามจับปลานะครับฝ่าฝืนนะครับปรับถึง 5,000 ถึง 10,000 บาทนะครับ FC อันนี้ก็ ห้ามจับนะครับ FC ห้ามจับ นะครับแล้วก็สระนะครับ สระที่เลี้ยงปลานะครับ เดี๋ยวก็จะไปดูฝั่งนี้ด้วยนะครับ FC อ๋อครับ นะครับข้างหลังก็ สาธุนะครับ ครับนี่ก็ลุงหว่างก็จะถ่ายองค์ปู่ด้วยนะครับ ขออนุญาตนะครับ องค์ปู่นะครับ ลุงหว่างขอถ่ายคลิปด้วยนะครับ องค์ปู่ นี่นะครับในตรงนี้นะครับ ก็จะเลี้ยงปลานะครับปลาก็ตัวใหญ่อยู่นะครับ FC โน่นนู่นนู่น ก็ดำน้ำอยู่บ๊บบัมบัมบัมอยู่ ครับนี่ก็ จะใช้ ปูนซีเมนต์นะครับ ใช้ปูนซีเมนต์ ลาดไว้เลยนะครับ เป็นขอบสระนะครับ ครับอันนี้ก็ดูรอบๆเลยนะครับ FC นี่นะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ก็ใกล้จะค่ำแล้วนะครับ FC ก็ลุงว่าก็มาถ่ายคลิปอยู่ตรงนี้นะครับ ครับที่นี่ก็ลงมาที่พญาเต่างอยนะครับ พญาเต่างอยอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งสระ หลังบ้านที่มองเห็นอยู่นะครับ เดี๋ยวลุงว่าก็จะพา FC นะครับ ไปดูกันนะครับ จะพา FC ไปดู ฝั่งโน้นนะครับ ไปดูพญาเต่างอยนะครับ FC นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวก็ลุงหว่างก็จะพาไปเลยนะครับ ครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ FC นะครับ ก็มาชมนะครับบรรยากาศนะครับยามแลงนะครับ ก็มาชมที่พญาเต่างอยนะครับ สถานที่พญาเต่างอยนะครับ ก็จะไปดู ทั่วๆกันก่อนนะครับ ครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ